ตัวนูาสิงโป๊ปัจย์พี่จิ๊กครับวันนี้ผมอยากให้พี่จิ๊กเนี่ยมาโพสท่าเซ็กซี่กับสัตว์ของผมก่อนที่พี่จะถ่ายแบบเซ็กซี่สัตว์อะไรคะก็ไม่รู้สินะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเราเริ่มให้โพสท่าเบสิกเบสิกบนชิงช้าก่อนเลยครับใช่ครับไหนคะชิงช้าสวัสนีครับสวัสดีครับสวีครับพี่มารีครับ ชิงชา้ามาหาเราเองครับนี่ชา้าลงมาแล้วนะครับเชิญพิจิกนั่งนั่งตรงกลางนะจ๊ะจะได้จะได้ชิงช้าจะได้ไม่เอียงนะครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยฮะน้องๆเขาก็จะมาช่วยกันล็อกเพื่อความปลอดภัยนะครับจะได้จะได้ไม่หลุดจากชิงชา้าเอาละครับพิจิกครับตั้งแต่ยาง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 ,ยางจับใบไว้ให้แน่นนะครับพิจิกครับผมแล้วก็นะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องขยม<อ>เยอะเอาเป็นว่าเราโพสเซ็กซี่ไปตอนนี้เรียบร้อยแล้วท่านขอเชิญชิงช้าขึ้นเลยครับค่อยคขึ้นนะครับบายใจเหมือนนางฟ้าสู่สูงสวรรค์ถ้าโอเคไม่บายหน่อยพี่จิ๊ครับโอเคไหมครับตอนนี้โอเคค่ะโอเคอยู่เลยครับเอ,เอาล่ะพี่จิงขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นขอเชิญบอ่อพักใจครับ หน้าศพวันไหนบ้างอะพี่แต่งหน้าศพวันไหนบ้างวันไหนคะไม่แต่งแต่งหน้าศพวันไหนบ้างอ๋อแล้วแต่ถ้ามีโอกาสค่ะอ๋อนะวคะวันนี้แต่งหน้าให้สัตว์ผมเลยนะอะต่ว่าเราเริ่มไปดีกว่าพี่จิ๊กครับพร้อมไหมครับที่จะพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลงพร้อมแล้วค่ะแต่ว่าถ้าพี่บอกว่าหยุดพี่หยุดเลยนะพี่กลัวนะ ทุกอย่างปลอดภัยเรามีคุณหมออยู่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมรายการของเราตายไปหมอก็ช่วยไม่ได้ <laughs> หมอจะมาช่วยอะไรอุย้ยช่วยได้ไม่ตายรับประกันนะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพี่จิงกขอร้องอย่าหยุดร้องขอว่าเวทีนี้ให้กับพี่จิงกพร้อมกับเพลงผู้ชายในฝันครับกินเล่ค่ะโอเค 你别提娃了。 อ้าวเด็กๆขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมือมือกับพี่จิ๊กครับเป็นไงบ้างพี่จิก๊กจิตความรู้สึกหัวใจมันึกเห็นบ่อเรารู้สึกไงฮะมันตกใจอะ่ะน้องเข้าใจมหมว่ามันตกใจอะ่ะมันทําไม่ได้มันตกใจอะ่ะแสดงว่าใครที่สามารถมาคิดแล้วเข้าเกะแล้วกล้าลงบ่อน,นี้ได้ถือว่าเข้าใจเขา น้องจะต้องเอาพี่ลงไปแช่กับมันใช่ไหมใช่ไหมคะครับเนี่ยล่ะเนี่ยพอลงไปมันแช่มันก็ต้องมาเลื้อยตามพี่ไปหมดอย่างเนี้ยใช่ไหมคะครับครับเอาไงก็ถามมันอีกเนี่ยมันต้องเข้ามาหมดใช่ไหมฮะครับเขาเสียความบริสุทธิ์กับพี่จีครับตุลย์กับ Killer คาเลวเก่งไทยแลนด์ขอร้องอย่าหยุดร้อง